กันแบบนี้เลยนะคะ คือเรื่องไอ้ธุรกิจกกนเนี่ยฝนเริ่มมาตั้งสักนานอยู่นะคะ
เห็นกระแสวันนี้ค่ะ จะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ หรือว่าคุณฝนเนี่ย มาขายกางเกงในที่ใช้แล้ว ซึ่งทรายก็เลยเกิดความสนใจค่ะว่าเฮ้ย แล้วกางเกงในเนี่ย มันเข้ามาหรือเริ่มมีการใช้เข้ามาในประเทศไทยได้ยังไง ก็เลยมีคำตอบมาดังนี้จ้า อันแรกเลยขอบอกกางเกงในตรงเนี้ย มันเกิดจากว่ามีแหม่มต่างชาติค่ะ เข้ามาในประเทศไทย แล้วนางเนี่ยก็เอากางเกงในเนี่ยมาขายแล้วมาโชว์ ซึ่งตอนนั้นน่ะแหม่มคนนั้นเขาเรียกว่า lingerie นะคะ ซึ่งคราวนี้คนไทยก็เรียกทับศัพท์ว่ากางเกงลิงเชอรี่ แล้วคราวนี้เฮ้ยมันอ่านยากนะยู ก็เลยเหลือคำว่าเป็นกางเกงในลิงที่เราเรียกกันมาจนถึงทุกวันนี้ละค่ะ ซึ่งกางเกงในลิงเนี่ยมีประวัติศาสตร์มาหลากหลายมากเลยนะ แล้วแต่ปีพศปีคริสตกาลน่ะ ซึ่งกางเกงในลิงเนี่ยก็มีวัฒนาการตั้งแต่การของการเอาผ้า มาหุ้มห่อปิดนั่นแหละ นะคะ จนปัจจุบันเนี่ยจนกลายมาเป็นกางเกงในที่เป็นแม้กระทั่งจีสติงที่เราเห็นกันอยู่นะคะ คราวนี้เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงเรียกว่ากางเกงในลิง ก็มันมาจากคำว่า lingerie นั่นแหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
กันแบบนี้เลยนะคะ คือเรื่องไอ้ธุรกิจกกนเนี่ยฝนเริ่มมาตั้งสักนานอยู่นะคะ ยังขายอยู่ยังขายอยู่ ฝนใส่ปุ๊บจะไม่ซัก จะทิ้ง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 ในตะกร้า ไม่เกิน4 วัน จะมีคนออเดอร์ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วคนที่อยู่ในสมาชิกกลุ่มเก่าจะรู้ดี ฝนไม่เสวนาอะไรเยอะ ทักมาว่ากางเกงใน ส่งเกงในไปปุ๊บ โอเค ส่งชื่อที่อยู่มา แล้วส่งเคอรี่ไปให้ ไม่มีการเสวนา แล้วห้ามจีบนะคะ รายได้ดีว่ะ <laughs> นี่ นะคะพรุ่งนี้เตรียมส่งนะคะ แล้วก็คนนี้ ก็เตรียมส่งนะคะ เอาไปทำอะไรฝนไม่สนใจนะคะ ฝนมีหน้าที่ขายคือขาย ไม่ถามเยอะ ไม่ซอกแซก โอนเงินมา ของไปนะคะ นไม่ดิโอนเงินมาต้องส่งที่อยู่ด้วย ไม่งั้นไม่ได้ นี่นะคะ นี่ อันนี้สั่งกันจองล่วงหน้าตั้งแต่7 พฤษภานะคะ สินค้าทั้งหมด9 ชิ้น 1,800 บาท มีชื่อพร้อมนะคะ บอกให้แฟนขายบ้าง ตัวเท่าไหร่250ค่ะ รับแบบซักหรือไม่ซัก ทักมาได้เลยค่ะพี่ แล้วก็นี่นะคะ ส่งพรุ่งนี้นะคะ <laughs> พรุ่งนี้รีวิวไม่ได้ค่ะพี่ รีวิวไม่ได้ อันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะ เพราะเป็นของเมื่อวานนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ เตรียมส่ง นะคะ เดี๋ยวเตรียมแยก เพราะตอนนี้ทักมาแบบไม่เคยเจอแบบนี้เลย <laughs> ฝนก็ไม่เคยทำพี่ อย่าพูดแบบนี้นะเว้ย ต้องให้กำลังใจกันนะ อย่าเชียว อะไรที่ไม่ดีเก็บไว้ในใจพี่ ฝนรู้ ฝนก็ไม่อยากทำ บอกไว้เลย โอ้ยพี่เป็นเมื่อก่อน พี่คิดว่าฝนจะทำเหรอ เสียภาพโพสเสียเซลล์มาก ต้องมานั่งคุกคีกับอะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้โอเคพี่ ฝนไม่ได้ฆ่าใครตาย ไม่ได้ไปนอนกับใคร ไม่ได้เอากับใคร ไม่ได้นอกใจใคร ถูกต้องไหมเราทำแค่ความจำเป็น คิดซะว่ามันเป็นการขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ หามานานแล้วแบบนี้ครับ มานานแล้วนี่แหละค่ะพี่